เรือเที่ยวต่อไปเป็นเที่ยวที่ 3พรพ่อผมมา
จ้า
เรือเจ้ากัดเจ้างานครับผู้ใหญ่อุตสาเป็นเจ้าของลำเรือเอง และก็รับผิดชอบลูน้ำสีแดงและก็เรือ ศาลาศักดิ์สิทธิ์ลูน้ำสีเงินเป็นเที่ยวที่3ศาลาศักดิ์สิทธิ์เขาเทียบทุนแล้ว
จ้า
เรือท่านผู้ใหญ่บ้านอุตสานั้น พรพ่อผมมา รอนานแล้ว เดี๋ยวก็หนหวย เอาเลยครับตอนนี้นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
แล้ว
นิ่งจริงๆ
จริงๆ
อีกออกมาแล้วจ้า
เอาเลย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 ว่าเอาเลยท่านผู้ชมจับตาดูในเที่ยวที่3มาดูที่ว่าเจ้าภาพที่อยู่ในนามของโรงน้ำแดงมาในนามของพรพ่อผมมาของผู้ใหญ่อุตสาหที่เป็นผู้จัดนั้นจะสามารถเทยยานเข้าสู่เส้นชัยเก็บ3คะแนนได้หรือไม่หรือจะปล่อยให้ควางใหญ่กลางขางคออย่างศาลาศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นมาขโมยเต็มมาขโมยเต็มว่าแล้วว่าแล้วศาลาศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ร่องน้ำสีน้ำเงินก็พยายามที่จะหนีนี่พรพ่อผมมาจะหนีพ้นหรือไม่พ้
เอาแล้วท่านผู้ชมต้องพ้นหรือไม่พ้นว่ายังไงก็ผ่อนพ่อมาผ่อนพ่อมาผ่อนพ่อมาก็ไม่ยอมความศาลาศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่โอ้ยตอนนี้ฝุ่นระบบกบแม่น้ำใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างเจ็บโอ้โหดูกันยังไงดูกันยังไงตอนนี้หัวกลางท้ายยังเสมอต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างมันเบียดเจหนึ่งใส่เจสี่เบียดเจห้าหนาววาจะระเบิดแล้วตอนนี้ท่านผู้ใหญ่อุตสานั่งไม่ติดแล้วต้องออกมายืนขาเยงขาเยงว่ายังไงผ่อนพ่อมาจะเบียดนี่ศาลาศักดิ์สิทธิ์เบียดหนีกี้ได้หรือไม่ได้
น จะได้หรือไม่ได้ตอนนี้มาแล้วครับมาอยู่100 เมตรสุดท้ายตอนนี้พอมาเลยเครื่องขึ้นมาแล้วเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วศาลาศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นำอยู่ดีเด่นศาลาศักดิ์สิทธิ์นำอยู่เด่นพอมาตอนนี้เริ่มจี เริ่มเบียดขึ้นมาเริ่มเบียดขึ้นมาพอมาเริ่มเบียดขึ้นมาอะไรเว้
พรพ่อมาจะหนีได้หรือไม่ศาลาศักดิ์สิทธิ์ว่าไงท่านผู้ใหญ่อุตสาวิ่งแล้วท่านผู้ใหญ่อุตสาวิ่งแล้วระวังโต๊ะระวังเตียงระวังหอมระวังสุดท้ายก็เข้าเส้นชัย
ย ก็เข้าเส้นชัย เอาละเว้ยหมอลำเลยเล่นฟรีมือนี่หมอลำเล่นฟรี ผู้เบิ้งกับเบิ้งฟรีเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลยครับท่านผู้ชมแม่เส้นยาแดงผาดแปลกทำให้แพรสวยพลอยใสของเราต้องดูกล้องจุลทรรศน์แล้วทีนี้ จะออกไข่จะออกแดงหรือว่าจะออกน้ำเงิน
อ่า
พรพ่อผมมาก็นั่งไม่ติดท่านพ่อใหญ่อุตสาวิ่งแล้ว
อ่า
สำหรับเรือคุ้มสาราศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมว่ายังไง เฮ้ยมาบอกข่อยจังไหนท้องท่านไอ้ยกแม่
ธงเขาก็ต้องรอทางนี้ครับเพราะว่าธงเขาไม่สามารถตัดสินได้
ฮะ
เพราะ กรรมการประกาศเลยครับตาม จากไลฟ์สดเลยครับ
ดูจากเอาดูทางนั้นขออนุญาตนะครับดูกล้องจากไร้สดแพรสวยพลอยใสครับ ขอประกาศนะครับเรือเที่ยวที่3ระหว่างพรพ่อพรมมาลูน้ำสีแดง กับเรือศาลาศักดิ์สิทธิ์ลูน้ำสีเงินคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือลูน้ำแดงพรพ่อพรมมาเป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับ
ได้เบิ่งหมอลำฟรีละพี่น้องเอ้ย ให้เราชนะลวดเขาจังได้เต้นหันหมอลำฟรี